อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ในวันนี้นะ ผมจะพาท่านไปเดินเที่ยว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ดำเนินรายการโดยหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ทงไฮทงหน้าตามประษาของคนเฒ่าพระท่านแล้วนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ เมื่อนี้สิพาพี่น้อง มา ขอแชร์ประสบการณ์การปลูกหญ้าในเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกหญ้าในหรือว่าหญ้านายนะครับแล้วแต่ไผสิเอิ้น พี่น้องครับ หญ้าที่ผมสิพาไปเบิ่งนี่ ปลูกมาได้ครึ่งเดือนแล้วเด้อพี่น้อง ครึ่งเดือนพอดีเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับพี่น้อง หญ้าใน ข้ามสะพานไปก่อน <coughs> รอบๆบริเวณฮอบที่ปลูกเขาก็สิขุดคลองไว้ครับพี่น้องเพื่อระบายน้ำเนาะ เพื่อระบายน้ำ ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อนครับ บ้านทงก็เฮาก็สิมีป่าไม้นะครับพี่น้อง ป่าไม้ไม้ป่า บรรยากาศช่วงเช้านี่กำลังพอดีครับพี่น้องเย็นสบาย อากาศกำลังดีครับ แดดกำลังสีออกครับพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆกันครับพี่น้อง นี่ครับ ตะเวนกำลังสิขึ้น กำลังโผล่ขึ้นมา นี่พื้นที่นี่ก็ไร่หนึ่งครับพี่น้อง ได้มาปลูกหญ้าเนาะ ไว้ให้งัวของเฮา เพราะว่างัวก็เริ่มสิหลายขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง เราก็จำเป็นก็ต้องหาอาหารไว้ให้งัวครับ นี่ครับพี่น้อง ปลูก สิเกิดห่างๆครับพี่น้อง หญ้าในของเฮา ปลูกมาได้แล้ว สิบห้ามื้อครับพี่น้อง สองอาทิตย์ สิประมาณนี้ครับ ก็สิบ่ทันยาวปานใด เพราะว่าปลูกช่วงนี้มัน ช่วงหน้าหนาวนะครับพี่น้อง ส่วนหลาย มันสิรั่งเนาะสิรั่ง สิบ่ค่อยเจริญเติบโตคือตอนหน้าฝน ถ้าพี่น้องสิปลูกขอแนะนำนะครับพี่น้อง ปลูกหน้าฝนดีกว่าเด้อครับพี่น้อง หน้าฝนนี่มันสิเจริญเติบโตเร็วกว่านี้ แต่ว่าผม ก็ต้องฟ้าวเนาะฟ้าวนำ ต้องหาอาหารไว้ให้งัว ช่วงหน้าแล้งนี่ หญ้าแทบสิบ่มีเลยครับในทงไร่ทงนาเฮาเนี่ย หน้าแล้งเนี่ย จำเป็นก็ต้องหา เป็นหยังคือบ่ปลูกหน้าฝนวะติปีกายก็มีฝนอยู่ <laughs> เพราะว่าช่วงนั้น แปลงนี่เฮาก็ทำนานะครับพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ตัดสินใจว่า ปลูกหญ้าไว้ให้งัวดีกว่า เพราะว่า เฮ็ด ข้าวก็บ่ได้หลายปานใดดอกครับพี่น้อง ไร่หนึ่งเนี่ย เลยเอา เป็นแหล่ง เป็น ที่เป็นอาหารให้งัวดีกว่า พ่อแม่พี่น้อง มีประสบการณ์การปลูกหญ้าก็ซอยเม่นมาบอกแหน่เด้อครับพี่น้อง ว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิงามครับปลูกหญ้านานี่ ใส่ปุ๋ยอิหยังแหน่ แต่ว่าเมื่อวานนี่ผมก็ได้เอาฉี่งัวครับฉี่งัวในคอกมาหว่านครับพี่น้อง หว่านบางๆครับ เอาฉี่งัวมาหว่าน เพื่อใส่เป็นปุ๋ยเนาะ แล้วก็ใส่น้ำเติมน้ำเข้าไปครับ พอให้ดินมันซุ่มๆครับพี่น้อง คิดว่าถ้ามันยาวกว่านี้จั่งสิสูบน้ำมาใส่ให้มันเต็ม เต็มคลองของเราเลย ถ้ามันยาว ขึ้นจัก สิบยี่สิบเซนก็สิสูบน้ำให้มันเต็มคลองหน่อยเฮานี่เลย แล้วก็สิมันล้นเข้า มาในงานเนี่ย สำหรับ พี่น้อง ที่มี ประสบการณ์ในการปลูกก็ซอยบอกผมหน่อยเด้อครับว่าเศษจังไดเสมันใส่มันไอ้ เจริญเติบโตงามกว่านี้ครับ บางคนเพิ่นก็ว่า มันไม่ใช่ยาม <laughs> มันเกี่ยวอะไรกับยามวะ <laughs> ยามหมายถึงนี่บ่แม่นรปภเด้อครับพี่น้อง ยามในที่นี้คือว่าหนาหนาเนาะ แต่สิดีเลยก็ต้องหนาฝนเนาะพี่น้องหนาฝน อันใดอันใดก็สิเจริญเติบโตดีบ่ว่าแต่ต้นไม้ผักหญ้าหมู่นั่นละ มันก็สิ เจริญเติบโตอย่างดี ถ้าหน้าฝน ปลูกอิหยังก็บ่ค่อยได้ดูแลปานใดครับพี่น้องมันก็สิงามของมัน แต่อันนี้มันเป็นหน้าหนาว พืชบางชนิดมันก็สิรั่งเนาะ นี่ครับ กำลังขึ้นมาครับพี่น้อง บ่ยาวปานใด หรือสิเกี่ยวกับพันธุ์หญ้าก็บ่รู้เด้อครับพี่น้อง หญ้าที่ผมได้มานี่ มันก็สิแก่ในจักหน่อย เพราะว่าตอนบอนที่ไปเอาน่ะมันสิ แห้งเลยเพิ่นสิตัดตัดมาเป็นเครือเลยครับพี่น้อง มันเป็นเครือเลย แล้วก็มันแห้ง ออกสีน้ำตาลครับ ลำมันจะเป็นสีน้ำตาล เห็นไหมครับเนี่ย แบบนี้เลย แต่ว่ามันก็ งอกขึ้นมาจ้ะครับพี่น้อง แต่ว่ามันบ่หนาบ่หนา บ่หนาปานใด ก็ได้เอาน้ำหดครับพี่น้อง สายยางครับสายยางรถ บ่บ่มีระบบน้ำคือหมู่เพิ่นครับ บ่มีสปริงเกอร์ ว่าก็ใส่สายยางลากครับพี่น้อง ลากรถ เอาน้ำข้างคลองเฮานี่แหละ ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง สำหรับมือใหม่ครับพี่น้องผมมือใหม่ มือใหม่ในการปลูกหญ้าไน ปีกายนั่นเฮามีหญ้าเพงโกลาปลูกไว้อยู่ครับ แต่ว่าก็บ่หลายปานใด แต่งัวปีนี้เฮาก็เพิ่มขึ้นมาเป็นงัวน้อยมาสามโตแล้วสามสี่โตครับ ปล่อยงัวออกมาปุ๊บมันแล่นเลยแล่นใส่ ป่าหญ้าเพงโกลา มันนี้หญ้ามันก็บ่งามครับขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ทันงัว ก็เลยหา หาบอนปลูกหญ้าใหม่ ก็เลยได้บอนนี้แหละครับ เอางานหน้าเขาเลยปลูกเลยครับ เขาบ่ต้องเฮ็ดหลายนะครับพี่น้องเฮ็ดแต่พออยู่พอกินก็พอ บ่ต้องไปหวังขาย เอาหญ้าเป็นอาหารให้งัวดีกว่า ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ ใครมีประสบการณ์ในการปลูกหญ้าแล้วก็ เฮ็ดจั่งใดให้มันเจริญงอกงามก็ซอยบอกกันแหน่เด้อครับพี่น้อง อ่าสำหรับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ฝากช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาแหน่เด้อครับ ซอยกันกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้มื้อหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ